ช่วง Chinese Time สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมต้นปาล์มเองนะครับ วันนี้ต้นปาล์มนั้นได้มาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง ศัพท์ภาษาจีนนั่นเองวู้ฮู้มา วันนี้นั้นต้นปาล์มจะมานำเสนอเกี่ยวกับ ศัพท์ทั้งหมดเนาะที่ผมได้ทำการรวบรวมมาในนี้เนาะ ซึ่ง อันนี้น่าจะเอาไว้เล่นนะ ซึ่งผมได้ทำคำชุดใหม่ก็คือเป็นชุดแบบนี้เนาะมีทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คำ และทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คำนั้นปาล์มได้แบ่งแยกสีเอาไว้ ไม่ใช่เป็นหมวดเท่าไหร่นะ แต่มันเป็นแบบเป็นคำไปเลย เป็นคำแต่ละชุด มา วันนี้ต้นปาล์มนั้นจะมา สอนทั้งหมด สิบห้า คำก็คือมีทั้งหมด five episode เนาะที่เกี่ยวกับคำศัพท์ คำแรกเนาะ คือคำว่า ออกเสียงพร้อมกัน 海 แปลว่าทะเลครับ 海 แปลว่าทะเลครับ คำที่สองนี่ปานใช้กระดาษแข็งมาเลยสะดวกหน่อย เหนียว แปลว่าวัว เหนียว แปลว่าวัว ต่อไป หยาง หยาง แปลว่าแพะ แปลว่าแพะ จู จู แปลว่าหมู ถ้าเกิดปาล์มอ่านออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกัน คำต่อไป เมา เมาแปลว่าแมว คำที่หก เอ้ย คำที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย หก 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 เตี้ยนชื่อ เตี้ยนชื่อ โทรทัศน์ เตี้ยนหนาว เตี้ยนหนาว แปลว่าคอมพิวเตอร์ 女女 แปลว่าผู้หญิง หนาน หนาน แปลว่าผู้ชาย ตาว ตาว แปลว่ามีด เมิน เมิน แปลว่าประตู โก โก แปลว่าสุนัขหรือหมานั่นเอง หยี หยี แปลว่าปลา จี จี แปลว่าไก่ โช แปลว่าหนังสือเนาะ ก็ มีศัพท์ หรือว่าจะทำสิบห้าคำรวดไหม อืม ไม่ดีกว่า เดี๋ยวค่อยตัดไปเรื่อยๆเนาะ มาสำหรับวันนี้ต้นปาล์มต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ช่วง Chinese Time สนับสนุนโดย ไม่มี <laughs> ไม่มีช่วง Chinese Time คำชุดต่อไปที่ปาบอกใน episode ที่แล้วก็คือปาจะมีมีทั้งหมด ห้า ชุดคำ คำละ สิบห้า คำ รวมทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คำนั่นเอง มาคำชุดต่อไปเป็นชุดสีเหลืองเนาะ ตอนแรกเป็นชุดสีฟ้าไปแล้ว ต่อไปชุดสีเหลืองกันบ้างครับ คำแรกอ่านว่า เมี่ยนเปา เมี่ยนเปา แปลว่าขนมปัง คำพวกนี้น่าจะเจอบ่อยนะ แต่ถ้าเกิดคำพวกนี้เจอบ่อยจริงๆ คำต่อไปคำว่าเปาจื่อ เปาจื่อ แปลว่าซาลาเปา ชู ชู แปลว่าหนู แปลว่าหนูจิ๊ดจิ๊ดอะไอหนูตัวไอหนูท่ออะ ต้านเกา ต้านเกา แปลว่าเค้ก ฮวา ฮวา ดอกไม้ ต้าน ต้าน แปลว่าไข่ หนิงเหมิง หนิงเหมิง แปลว่ามะนาว เฉียน เฉียน แปลว่าเงิน ซีกวา ซีกวา แตงโม ผิงกัว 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 แอปเปิล ปี ปี ปากกา เปยจื่อ เปยจื่อ แปลว่าแก้วน้ำ หรือแก้วก็ได้ สาร สาร แปลว่าร่ม อีฟุ อีฟุ แปลว่าเสื้อผ้า เสื้อผ้าเนี่ย เสื้อผ้าที่เราใส่กันเนี่ย เสื้อ เสื้อเฉยๆก็ได้ เม่าจื่อ เม่าจื่อ แปลว่าหมวก โอเค สำหรับชุดนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เข้าสู่ช่วง Chinese Time นั่นเอง <laughs> มาวันนี้ต้นปานั้นไม่มาคำก็จากความเดิมตอนที่เราที่ปาได้เคยบอกไว้ว่าจะมีคำทั้งหมด สิบห้า คำ และ สิบห้า คำนี้มีทั้งหมด ห้า ชุด ก็รวมกันเป็น เจ็ดสิบห้า คำ นั่นเอง ก็เดี๋ยวถ้าอันนี้ผมจะขอทำคนละคลิปไปก่อน ถ้าเกิดมีเวลาไหนว่างเดี๋ยวมันจะได้ทำรวมไปเลย มาคำแรกที่ในชุดนี้เนาะเป็นชุดที่สาม เป็นชุดคำสีเขียว มาคำแรกอ่านว่าไท่หยาง ไท่หยาง ไท่หยาง ไท่หยางก็ได้ แปลว่าพระอาทิตย์ ต่อไป เย่เลียง เย่เลี่ยง เย่เลี่ยง เลี่ยงเป็นเสียงสั้นนะ เย่เลี่ยงแปลว่าพระจันทร์ ชานชาน ไม่ห่อลิ้นด้วยนะชานเพราะว่ามี h ชานแปลว่า ภูเขา ชานแปลว่าภูเขาภูเขาอะ ต่อไป ชู ชูแปลว่าต้นไม้ สิง สิงสิงนะสิง แปลว่าดวงดาว เซี่ยจื เซี่ยจื เซี่ยจืเซี่ยจืนะเซี่ย ไม่ใช่เซียไม่ใช่เซี่ยนะเซี่ยเซี่ยเซี่ยจืแปลว่ารองเท้า เตี้ยนฮว่า เตี้ยนฮว่าโทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์บ้าน โฉจี โฉจีแปลว่าโทรศัพท์มือถืออ้าวมีคนสงสัยว่าเตี้ยนฮว่ากับโฉจีมันต่างกันยังไง เตี้ยนฮว่าคือโทรศัพท์บ้านที่ใช้เบอร์ศูนย์สองแล้วก็ x x x ไปเรื่อยๆส่วนโฉจีมือถือก็คือแบบนี้ โฉจีมือถือ ฉวางเฮ้ย ผิดคำฉวาง แปลว่าเตียง เตียงต่อไป หลี่อู้ หลี่อู้แปลว่าของขวัญ ซิน ซินแปลว่าหัวใจ หงเซ่อ หงเซ่อ แปลว่าสีแดง รีเซอร์ รีรีเซอร์แปลว่าสีเขียว เจอเซอร์ เจอเซอร์แปลว่าสีม่วง คำสุดท้ายของชุดนี้ เฉิงเซ่อ เฉิงเซ่อแปลว่าสีส้ม โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับและกดแชร์ด้วยสำหรับ ก็คำพูดนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของภาษาจีนถ้าเกิดใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนี้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมต้นปาล์มเองวันนี้ต้นปาล์มได้มาทำคลิปเกี่ยวกับสอนภาษาจีนในช่วง Chinese Time กันนะครับ วันนี้ต้นปาล์มนั้นได้มาทำคลิปเนาะศัพท์น่ารู้ทั้งหมดเจ็ดสิบห้าคำซึ่งในแต่ละ อี พี มีทั้งหมดสิบห้าคำและมีทั้งหมดห้าชุดด้วยกัน รวมเป็นทั้งหมดเจ็ดสิบห้าคำมา เริ่มที่ศัพท์ชุดสีชมพูกันเนาะสิบห้าคำเหมือนเดิมคำแรกอ่านว่า เฮยเซอร์ เฮยเซอร์แปลว่าสีดำ คำที่สอง ฮุยเซอร์ ฮุยเซอร์แปลว่าสีเทา คำต่อไปคำว่าต้าเซี่ยง ต้าเซี่ยงแปลว่าช้าง โข โขแปลว่าปาก เฟยจี เฟยจีแปลว่าเครื่องบิน บนบินอยู่ท้องฟ้าเนี่ย จัวจื จัวจืแปลว่าโต๊ะ อีจื อีจืแปลว่าเก้าอี้ คู่จื คู่จืแปลว่ากางเกง เจียวจื แปลว่าเกี๊ยว เย่จืแปลว่ามะพร้าว จงเซ่อแปลว่าสีน้ำตาล เติงแปลว่าโคมไฟ เชอแปลว่ารถยนต์ รถเฉยๆก็ได้ นิ้วนาย นิ้วนายแปลว่านมวัว และคำสุดท้าย เขอเลอร์ เขอเลอร์แปลว่าน้ำอัดลมก็ได้ แปลว่าน้ำโค้ก หรือน้ำอัดลมก็ได้ สวัสดีขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมต้นปาล์มเอง วันนี้ต้นปาล์มนั้นมาสู่คำช่วง Chinese Time อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ต้นปาล์มนั้นมากับคำชุดสีขาว ซึ่งเป็นชุดสุดท้ายของคำศัพท์ทั้งหมดที่ผมได้มีมา มาคำชุดสุดท้ายมีทั้งหมด นับก่อน มีคำเนี่ย สิบห้าคำนะครับ มา สิบห้าคำชุดสุดท้าย คำแรกอ่านว่า มา มา แปลว่าม้า ระวังกระดาษยับนะจ๊ะ อันนี้เป็นผมทำเป็นกระดาษแข็งไง ชื่อจื ชื่อจืแปลว่าไม้บรรทัด ชวางหุ ชวางหุแปลว่าหน้าต่าง เซียงเจียว เซียงเจียวแปลว่ากล้วย คำนี้เขียนยากนะเนี่ย ผูถาว ผูถาวแปลว่าองุ่น เฉิงจื เฉิงจืแปลว่าส้ม ป๋ายเซ่อ ป๋ายเซ่อแปลว่าสีขาว หลานเซ่อ หลานเซ่อแปลว่าสีฟ้า ฉินจื ฉินจืแปลว่ากระโปรง โร่ โร่แปลว่าเนื้อ เจีย เจียแปลว่าบ้าน บ้าน ปิง ปิงแปลว่าน้ำแข็ง สือเตียน สือเตียนแปลว่าพจนานุกรม จีถา เอ้ย จีทา จีทาแปลว่ากีตาร์ คำสุดท้ายของเซตทั้งหมดนี้ ชาวเหมย ชาวเหมยสตรอเบอรี่ ชาวเหมยสตรอเบอรี่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเท่านี้ ครบแล้วทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คำ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยวเผื่อว่างๆจะทำคลิปอีกนะจ๊ะ